อัดวิดีโอ อัดวิดีโอ แคมปิ้งพลัสนะคะ มาทำความสะอาดค่ะ มีแต่ใบไม้เต็มไปหมดเลยบ่ค่อยได้มาโดนละเฮ็ดแต่งานยากเพียกองอะยะเลยใบไม้มีคนกวาดไป <laughs> เขาจ่มให้แล้วเวียกบ่ซอย <laughs> เวียกบ่เฮ็ด <laughs> มีคนจ่มแล้วหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ทำเวียกเลย เจ้าคือบ่เฮ็ดงานช่วยข้อยพะนะสิเฮ็ดอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน เบิ่งดอกไม้ซะก่อน เดี๋ยวไปหาเบิ่งมะเขือเทศ อ๋อ มะเขือเทศ เน่าแล้ว ไปเบิ่งข้างหลังอีกก่อนเป็นจั่งใด โอ้ย บักพริกก็ยังเกิดอยู่ตัวนี้ โอ้ย หนาวแล้ว เป็นจั่งใด ตายหมดแล้วฝั่งนี้ก็ได้ โอ้ย ตายตายอืมสิได้เก็บหมดหรือว่าสิกินได้หรือกินบ่ได้ก็บ่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันอากาศเย็นแล้วตอนนี้ เบิ่งต้นไม้ค่ะ อาต้นไม้ก็ใบร่วงลงเบิดแล้วไง เดี๋ยวทำงานก่อนเดี๋ยวจ่มให้ ทำงานจักคราวก่อนเด้อ แค่นี้เด้อจ้า